สวัสดีครับอยู่กับผมและทีมงานสินนำหลักครับ แล้ววันนี้ครับเรามีเกมการแข่งขันที่เรียกได้ว่าดุเดือดกันเลยทีเดียว เรามีแขกรับเชิญถึง หก คนด้วยกัน โดยเราจะแบ่งออกเป็น สอง ทีมได้แก่ทีม A
สวัสดีครับโอ๊คครับ
สวัสดีครับเป็กครับ
สวัสดีครับเอิร์ธครับ
และ
สวัสดีค่ะโบดาค่ะ
สวัสดีครับบีครับ
สวัสดีครับพี่ฟิวครับ
และสำหรับกติกานั้นจะเป็นยังไง ไปรับชมกันครับ
กติกาเกม ผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ สาม คน และเกมจะแบ่งออกเป็น สาม เฟส โดยใน สอง เฟสแรกทั้ง สอง ทีมจะต้องส่งตัวแทนมาแข่งขันกันแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง โดยในเฟสแรกหัวข้อฟุตบอล จะแบ่งออกเป็น สอง เกม ได้แก่เกม Bingo เอ็กซ์ โอ และ ยี่สิบ รายชื่อ โดยเกม Bingo เอ็กซ์ โอ นั้นจะชนะก็ต่อเมื่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเรียงได้ครบ สี่ ก่อน และหากไม่สามารถหาผู้ชนะได้แล้ว จะนับตามช่องว่าใครลงมากกว่ากัน และฝ่ายนั้นก็จะได้รับคะแนนไป และสำหรับเกม ยี่สิบ รายชื่อ จะให้ตัวแทนพูดชื่อนักเตะของสโมสรที่ตัวเองเชียร์มาทั้งหมด ยี่สิบ รายชื่อ ภายใน สอง นาที ถ้าทำได้ก็รับคะแนนไปเลย ต่อมาในเฟสที่ สอง หัวข้ออนิเมะ ผู้เล่นทั้งสองฝั่งจะต้องพูดชื่อตัวละครที่นำหน้าด้วยอักษรที่ทำการสุ่มขึ้นมา สลับกันจนกว่าจะมีคนนึกต่อไม่ได้ ภายใน ห้า วิ ฝ่ายที่ชนะก็จะได้รับคะแนนไป โดยจะเล่นกันทั้งหมด สาม รอบ และในเฟสสุดท้ายภาษาอังกฤษ เกมจะมีอักษรภาษาอังกฤษตั้งแต่ A ถึง Z ให้ผู้เล่นช่วยกันพูดคำที่ขึ้นต้นด้วยอักษร A ถึง Z ตามหัวข้อคำถามแบบสุ่ม เช่น หัวข้อสัตว์ หากกลุ่ม A พูดคำว่า cat ก็จะถือว่าใช้อักษร C ไปแล้ว และกลุ่ม B ก็จะไม่สามารถใช้อักษร C ได้อีก และต้องใช้อักษรอื่นแทน ทั้งสองฝั่งจะเล่นกันจนกว่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนึกต่อไม่ได้ภายใน ห้า วิ และหากมีการใช้อักษรจนครบ ก็จะมีการรีอักษรใหม่ทั้งหมด แต่จะไม่สามารถใช้คำนามเดิมได้อีก ฝ่ายที่ชนะก็จะได้รับคะแนนไป และกลุ่มไหนที่ได้แต้มมากกว่าจากเกมทั้งหมดก็จะได้รับชัยชนะไปเลย
ก็จบไปแล้วสำหรับกติกานะครับ โดยหัวข้อแรกที่เราจะทำการแข่งขันกันนั้น ก็คือหัวข้อฟุตบอลนั่นเองครับ โดยทั้งสองทีมจะส่งใครมาเป็นตัวแทนก็เชิญออกมาได้เลยครับ
ไหวปะ
ไหวครับ
ได้
ไหวไหม
ชิว
ไหวไหม เกม
สำหรับในหมวดฟุตบอลของเรานะครับ เราก็มีทั้งฟิลแล้วก็โฟกมาทำการแข่งขันในหัวข้อฟุตบอลกันเลยครับ และเกมแรกก็ได้แก่บิงโกนั่นเองครับ โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมแรกครับ เดี๋ยวเป่าให้ฉุบเริ่มก่อนครับว่าใครจะได้เริ่มก่อน อ่ะเป็นฟิลได้เริ่มก่อน และสำหรับเกมแรกของเรานั่นก็คือเกมบิงโก โจทย์มา
แมนยูลิเวอร์ไมเคิลโอเว่น
เอ่อแมนยูมาดริดโรนัลโด
ปารีสลิเวอร์ไวนัลดุม
เอ่อบาร์ซ่าลิเวอร์พูล มาเชราโน่
เชลซีลิเวอร์ตอเรสครับ
บาเยิร์นลิเวอร์มาเน่
บาเยิร์นลิเวอร์มาเน่
อ่าแล้วก็เอาเป็น เชลซีอาร์นอลดาวิดลุยครับ
เชลซียูฟ่าแฟรงค์แลมพาร์ด
เอาเป็น เชลซีมาดริด ใครวะ
สาม สี่
เอาเป็นบาเยิร์น บาเยิร์นเยอรมันครับ
อ่ะ
มุลเลอร์
โอเค
เอ่อ
สาม สี่
บาเยิร์นมาดริด เอ่อ
สาม สี่ เรียบร้อยอ่ะได้เลือกก่อน
เอาเป็นบาเยิร์นปารีสครับ
อ่ะ
โคมอง
คิงซี่โคมองบาเยิร์นปารีสเหรอไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกัน
อ๋ออ๋ออันนี้ไม่ได้อ๋อ
อ่ะกลับมาฝั่งนี้
แมนซิตี้ยูฟ่า เดอะบอย
โอเค
แมนซิตี้เยอรมันครับกุนโดกัน
แมนซิตี้เยอรมันกุนโดกัน
เอ่อ เชลซีเยอรมันแวร์เนอร์
ยังไม่มีใครเล่นสเปอร์เลย
เดี๋ยวอ๋อไม่เห็นสเปอร์ครับ
<laughs> อ่า
เอาเป็น บาเยิร์นสเปอร์ครับแฮร์รี่เคน
ว้าวเพิ่งย้ายเลย
เอ่อ
สาม
เชลซีสเปอร์แวร์เนอร์
สี่ โอ้ได้เหมือนกัน เพิ่งย้ายมาเหมือนกัน
สเปอร์แมนยูครับเรกิลอน
โอ้โห จะเล่นซีซั่นนี้กันอย่างเดียวเลยตอนนี้
แมนยูเยอรมันชไวน์สไตเกอร์
โอ้โหหนึ่งเดียวนะผู้เล่นเยอรมันในแมนยู
เอาเป็นปารีสเยอรมันครับ
ปารีสเยอรมัน
ใครวะ
สาม
เอาเป็นบาร์ซ่ามาดริดครับหลุยส์ฟิโก้
อ่ะ โอ้โห
เอ่อ
ตำนานหัวหมูอืม
เอ่อ
สาม
บาร์ซ่าเยอรมัน กุนโดกัน
โอ้โหซีซั่นนี้เหมือนกันเลย อ่ะ
เอาเป็น ปารีสยูฟ่าเตียโกซิลวา
ปารีสยูฟ่าเตียโกซิลวา อ่ะ
เอ่อ
สาม
แมนยูยูฟ่า เอ่อ โรนัลโด
อ่า ซี อาร์ เซเว่น อ่ะ อ่ะ
เอาเป็น แมนยูมาดริดไมเคิลโอเว่นครับ
แมนยูมาดริดไปแล้วนะ
อ๋อ ผ่านแล้ว
อ่าแล้วก่อนนะ
บาเยิร์นยูฟ่าเลวันดอฟสกี้
บาเยิร์นยูฟ่า อ่ะถ้างั้นเกมเลย
อ๋อ
เรียบร้อยอ่ะเป็นเป็นของทีม A ไปโฟกได้แต้มไป
เออ
ในเกมแรก และในเกมที่สองของเรานะครับ ก็จะเป็นเกมที่จะให้ทั้งสองทีมเนี่ยอาจจะจะต้องขอถามก่อนว่าเชียร์ทีม
เชียร์ลิเวอร์พูลครับ
และเราเชียร์
แมนยู
อ่ะโดยเกมที่สองของในหมวดฟุตบอลของเรานั้นนะเราจะเล่นเกมที่เรียกว่า เอ่อให้พูดชื่อนักเตะเนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฝั่งของแฟนลิเวอร์พูลก่อนเลยว่าเขาจะได้ทันไหมในสองนาที
ครับเริ่มเริ่มเลยครับอลิซอนครับโรเบอร์สันโคนาเต้ฟานไดเทนเตียโก้เฮนเดอร์สัน ฟาบินโยมาเน่ซัวเรส ตอเรส มาเคราโนชาบีอลอนโซเจอราร์ด เลน่าลูเปีย เอ่อแม็กมานามาน เอ่อเอียนรัตเจมี่ดาวกิต แล้วก็ คอยหิมเคเลเฮอร์ครับ
โอ้โห ก็ผสมทั้งผู้เล่นชุดปัจจุบันแล้วก็ตำนานหลายๆคนของลิเวอร์พูลเลยก็ถือว่าเร็วมาก
ตำนาน ใช่
ได้ครบไป ยี่สิบ คนพอดี ก็ได้ไปหนึ่งคะแนน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่แฟนแมนยูกันดีกว่า
โรนัลโด้ คาริก แกรี่ เนวิล เอฟร่า ฟานเดอร์ซาร์ เฟอร์ดินานด์ วิดิช อ่าวาเลนเซีย บรูโน่ เฟอร์นันเดส ปอกป็อกบา อ่าเดเกอา นานี่ เบอร์บาตอฟ ลูนี่ อ่าเฟร็ด
อ่ะ
อ่า ลินเดเลิฟ
อีกแค่ห้า
แม็กไกว
อ่ะ
แรชฟอร์ด
อ่า
ซานโช
อ่า
แอนโทนี
อ่า ได้เหมือนกัน ครบ ยี่สิบ คนพอดีของแมนยู ก็เรียกได้ว่าช่วงช่วงหลังๆเนี่ยมาเริ่มมาคิดกองหน้าแล้ว ตอนแรกๆมีแบบกองกลางกับกองหลัง โอเค ก็ถือว่าทั้งสองทีมเป็นแฟนหงส์กับแฟนผีตัวจริงนะครับ ครบ ยี่สิบ รายชื่อก็รับไปคนละหนึ่งคะแนน ถ้างั้นเท่ากับว่าในหมวดฟุตบอลเนี่ยกลุ่ม A เนี่ยได้ไปสองคะแนนจากเกมบิงโกแล้วก็เกม ยี่สิบ รายชื่อนะครับ ส่วนฝั่งทีม B ได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับจากการพูด ยี่สิบ รายชื่อเช่นเดียวกัน ขอบคุณทั้งสองคนครับ ก็จบไปแล้วสำหรับเกมแรกนะครับในหมวดฟุตบอล เราไปต่อกันที่หมวดอนิเมะกันเลยดีกว่า ซึ่งก็ต้องบอกว่าในหมวดนี้เนี่ยค่อนข้างมีความยากเพราะต้องแข่งกับเวลาค่อนข้างพอสมควรเลย แล้วบอกไปแล้วว่าเป็นหัวข้ออนิเมะทั้งสองทีมเชิญคิดเลยครับว่าจะส่งใครมา ห้ามเลือกคนซ้ำครับ
ตัว ลายฟังว่าเลย
ก็ถ้าคิดกันได้แล้วก็เอามาเลยครับ
เอา
ก็จากกติกาที่ทุกคนได้ฟังไปนะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจกันแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยดีกว่า โจทย์มาครับ เริ่มกันที่ตัว S นะครับ ให้คิดชื่อกันก่อนเลย เดี๋ยวเป่ายิงฉุบกันก่อนว่า อ่า ใคร ใครเป็นคนเริ่ม
อ๋อ
เริ่ม หนึ่ง
เป่ายิงฉุบ
อ่า เป็นเป็กเริ่ม โอเค หัวข้อ S นะ คิดไว้ก่อน จะเริ่มหลังจากที่เป็กพูดชื่อแรกมาแล้วนะ อ่ะ เริ่มครับ
ซาสึเกะ นารุโตะครับ
อ่ะ
ซากุระจากนารูโตะเหมือนกันค่ะ
อ่ะ
โชโตะฮิโรคาเดเมีย
อ่ะ
เอ่อซาสกิจากซาสกิกับพีจังค่ะ
โอเค
ก็ชินจังครับเป็นเรื่องชินจัง
อ่า หนึ่ง
ชิกามารุหมาในกินทามะ
อ่ะได้ได้
ชิกามารุนารุโตะครับ
โอ้โหอ่ะ
เฮ้ย
แต่คำถาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าหกไปแล้วตัว S
อ่า
ก็แต้มแรกเป็นของฝั่งทีม A เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกมที่สองเลยนะครับ เป็นตัวอักษรถัดไปจะเป็นอักษรอะไร เริ่มครับ อ่าเป็นตัว E โอเค เป็นตัว E ให้คิดกันก่อน เรามาเริ่มที่ฝั่งที่อ่ะฝั่งโมมั่งอ่ะให้คิดกันก่อน ตัว E
ตัวอี
พร้อมไหม พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
อ่ะเริ่ม
เอโดกาวะโคนันจากเรื่องโคนันค่ะ
อ่ะ
เอนโดมาโมรุครับอินาซึมะ
โนมารู้อ่ะคือคือชื่อหน้าชื่อหลังได้หมดนะ แค่มีตัว E นำหน้า อ่ะหนึ่งสอง
อิโนสุเกะค่ะ
สาม
จากเอ่อ ยายบะ
อ่าหมูหมูงานอ่ะ
ผ่านแล้ว
โอเคคิดว่าไม่รอไม่รอมันหมดเวลาแต่คิดไม่ออกแล้วโอเคไม่เป็นไรก็ตอนนี้เท่ากับว่าเสมอกันหนึ่งหนึ่งก็เป็นฝั่งทีม
แต่ละคิดไม่ออก
B ได้แต้มไปหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะโดยอักษรตัวสุดท้ายจะเป็นอะไรมาครับ เป็นตัว G อ่ะเรามาเริ่มที่ฝั่งเป็กกันก่อนถ้าพร้อมแล้ว
เป็นโกคูจากดราก้อนบอลครับ
เริ่มครับ อ่าเอาเลยโกคู่
โกฮังจากดราก้อนบอลค่ะ
อ่ะ
โกเทนจากดราก้อนบอลครับ
อ่ะมาทั้งครอบครัว
<laughs> เอ่อ กรจากฮันเตอร์ฮันเตอร์ค่ะ
อ่ะ
จีจี้ดราก้อนบอลเหมือนกันครับ
จากบอลเหมือนกันอ่ะ
กินทามะจากกินทามะค่ะ
อ่ะกินามะ
จี จี
ตัวโปรด
จี ใครวะ
เอามาหนึ่ง
จี
ยังพูดอยู่เลย
สอง สาม สี่
จี
ห้า เกมโอเคก็เท่ากับว่าในเกมของหมวดอนิเมะเนี่ยทีม B เนี่ยได้ไปบวกสองนะครับ ส่วนทีม A เนี่ยได้ไปบวกหนึ่งขอบคุณทั้งสองคนครับ
โจโจ โจ
และในเกมสุดท้ายครับ เป็นในหมวดที่น่าจะยากที่สุด เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยจะเล่นทั้งทีมทั้งสองทีมเลยนะครับ ก็คือทั้งสามคนเนี่ยจะช่วยกันนะครับ โดยหมวดที่สามนั่นก็คืออังกฤษนั่นเองนะครับ โดยเกมของเราเนี่ยจะเริ่มกันที่หมวดแรกเนี่ยเดี๋ยวให้ทั้งสองทีมเนี่ยได้เริ่มคิดกันเลย นั่นก็คือหมวดประเทศนั่นเอง เริ่มกันที่ประเทศนะ โอเค โดยในเกมที่สามนะครับ เราจะเริ่มกันที่ทีม A ก่อนนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เออเมริกา
A อเมริกา
บีบรูไนครับ
B บรูไน
ดีเดนมาร์กครับ
โอเค
ไปต่อครับ C กัมพูชา
อ่า Cambodia อ่า
แคนโบเดีย
E อิงอังกฤษครับ
E England โอ้เรียงเรียงไป
F ฟรานซ์
ฟรานซ์โอเคฝรั่งเศส
S โปรตุเกสเอ้ย S ฝรั่งเศสเอ้ยสเปน
สเปน
เอ้ย
โอเค
เอ้ย
ถือว่าได้อยู่เพราะรู้แต่ว่าสอนผิดโอเคไม่เป็นไรอ่ามา
เอ้ย ผิดนิดหน่อยครับ
H ฮอลแลนด์
H ฮอลแลนด์โอเคโอ้ไม่ได้นะฮอลแลนด์ถือว่าไม่ได้
เอาแล้ว
เดี๋ยวว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เหมือนกันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น I
I โอเค
I เป็นไอซ์แลนด์
ไอซ์แลนด์โอเค
Z แซมเบียครับ
แซมเบียอ่ะ
G ครับจอร์เจีย
จอร์เจีย
ที่สุด
P
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จอร์เจียอ่ะ
P โปรตุเกส
ทีมโปรตุเกส
V เวียดนามครับ
เวียดนามอ่ะเล่นเพื่อนบ้าน
N ครับนอร์ทมาซิโดเนีย
อ่า
H ครับฮอนดูรัส
ฮอนดูรัส
J Japan ครับ
Japan
R รัสเซีย
ตัว R รัสเซีย
L ครับ
R L
L ลิทัวเนียครับ
ลิทัวเนีย
U ครับอุรุกวัย
ตัว U อุรุกวัย
M เม็กซิโกครับ
เม็กซิโก
T ตุรกี
อ่าตุรกีห้า
Z อะ Z ไปยัง
Z ไปแล้ว
Z ไปแล้วครับแซมเบีย
สี่
เหลืออะไรนะ
K
ต่อ
สาม
โคโคเรียโคเรียโคเรีย
สองอ่า Korea อ่ะไม่ได้เพราะว่า Korea จริงๆมันต้อง South Korea หรือ North Korea
อ๋อ
สาม
ที่เหลืออะไรวะ
สอง
เหลือพี่อะไร
หนึ่งโอเค
เหลือตัวไหนบ้างอ่ะ
หมดละหมดละก็เท่ากับว่าทีม B ได้แต้มไป
อ๋อ
ก็จบไปแล้วสำหรับทั้งสามเฟสนะครับก็ถือว่าวันนี้สนุกกันมากๆเลยทั้งสองทีมก็ถือว่าเก่งกันมากๆเลยนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยก็ทีม B เนี่ยก็ได้ชนะไปด้วยคะแนนสองต่อหนึ่งนั่นเองนะครับก็ถือว่าทั้งสองทีมเนี่ยวันนี้ได้โชว์ skill การเล่นเกมทั้งทั้งสามหมวดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งฟุตบอลอนิเมะหรือเป็นทั้งภาษาอังกฤษนะครับก็ถือว่าได้เก่งมากๆนะครับโดยสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นใครมาเล่นแล้วก็จะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามได้ทั้งช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ขอให้ทุกคนฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
อ่า
เออ